สวัสดีครับ วันนี้พามาชมรถไถคูโบต้า L3608 DT ครับ คันนี้เราเก็บสภาพให้ใหม่ ยางดี4เส้นครับ เก็บงานทำสีให้ใหม่ เปลี่ยนถ่ายของเหลวรอบคันครับ 279,000 บาทครับ 279,000 บาท สนใจโทร 0624955957 ครับ 0622582525 ที่บริษัททรัพย์โพไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัดครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเป็นผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรครับ ถ้าใครสนใจจะซื้อจะขายรถก็โทรมาได้ที่เบอร์ 0622582525 ครับ ว่ามาทดลองขับได้ที่บริษัททรัพย์โพไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัด อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ซื้อวันนี้ฟรีของแถม6รายการเช่นเคยครับไม่ว่าจะเป็นชุดล็อกประแจประแจแหวนข้างเสื้อหมวกสวยๆครับ 0624955957 ครับ 0622582525 ที่บริษัททรัพย์โพไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัด สินค้าดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่านเดี๋ยวผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรรับประกันคุณภาพครับ